สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยตอนนี้จะมีการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์และเป็นการโคจรแบบวิปริตคือเดินมนนั่นเองนะคะ ลักษณะการเดินมนนั่นก็คือเหมือนกับหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ เรามาพิจารณากันเลยค่ะว่าดาวพระศุกร์ที่โคจรมนเข้าสู่ราศีสิงห์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคม นับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะในปักแรกของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงก่อนที่ดาวพระราหูจะทำการโคจรโยกย้ายราศีนะคะ จะเป็นช่วงที่มีเหตุการณ์หลากหลายเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณค่ะ และในจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ดาวหลายดวงได้ทำการโคจรโยกย้าย ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์นะคะ ที่ได้ย้ายก่อนหน้านี้อยู่แล้วมาอยู่ที่ราศีกันย์ ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์จะทำการโคจรโยกย้ายพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และถัดมาก็เป็นดาวพระอังคารค่ะ ที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายในช่วงต้นเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าอิทธิพลของดวงดาวที่ได้มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในแง่มุมที่ดีบ้างร้ายบ้างสลับกันไป อาจจะมีมุมที่เป็นโชคเป็นลาภ อาจจะมีมุมที่ส่งผลในเรื่องของการเรียนรู้ ในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของวาจาความรัก หรือบางครั้งอาจจะส่งผลในแง่มุมของความขัดแย้งก็เป็นไปได้ค่ะ สมัยต้องอธิบายกันอย่างนี้ก่อนเลยนะคะว่าในจังหวะครึ่งเดือนแรกนี้ มีดาวคู่ศัตรูที่โคจรมาเจอกันถึงสองคู่ คู่แรกนะคะก็จะเป็นดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์ที่ได้โคจรโยกย้ายราศีนั้นย้ายมาเนี่ยก็มาเล็งกันกับดาวพระเสาร์ดาวคู่อริเลยและอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่ศัตรูกันนั่นก็คือดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์ที่ได้ทำมุมตรีโกณกันนั่นเองในช่วงที่ดาวพระอังคารทำการโคจรโยกย้ายมาอยู่ในราศีตุลนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในระยะครึ่งเดือนแรกนี้คุณอาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่จะต้องตัดสินใจมีโอกาสที่คุณจะจบจากบางสิ่งจบความรู้สึกแย่ๆจบในเรื่องของการงานทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือจบจากความรักความสัมพันธ์เก่าๆของตัวคุณแล้วมีโอกาสที่จะได้รักตัวเองมากขึ้นมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นหรือได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ก็ว่ากันไปนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะจบจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันจะเป็นเรื่องใดก็ได้นะคะบางครั้งมันอาจจะจบจากความรู้สึกก็ได้อย่างที่สมัยได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจบจากความโศกเศร้าจบจากความกังวลจบแล้วจากความเครียดนะคะต่างๆนานานั่นเองค่ะในระยะนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้ตัดสินใจอะไรใหม่ๆค่ะจะมีตัวเลือกจะมีช้อยเข้ามาแล้วการมีตัวเลือกมีช้อยนี่แหละบางครั้งมันจะทำให้คุณคิดเยอะคิดมากมากกว่าครั้งที่ไม่มีตัวเลือกถ้าไม่มีตัวเลือกมีทางเดียวคือยังไงมันก็ต้องทำยังไงก็ต้องไปทางนี้แต่ถ้าพอมีตัวเลือกคุณก็ต้องคิดแล้วคิดอีกวิเคราะห์พิจารณาเอาแบบ A หรือเอาแบบ B D อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันมีเรื่องที่คุณจะต้องคิดมากขึ้นนั่นเองนะการที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะตัดสินใจอะไรถ้าคุณไม่มั่นใจให้พยายามปรึกษาผู้รู้ปรึกษากูรูปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คุณไว้ใจสามารถทำได้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับคำแนะนำดีๆมานั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมังกรคะในระยะครึ่งเดือนแรกนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่โดดเด่นมากในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งการต่อสู้เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความลุยการบุกเบิกการมุ่งมั่นฝ่าฟันไม่กลัวไม่ย่อท้อต่อปัญหาลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้มีบทบาทหน้าที่ใหม่ๆมีความรับผิดชอบใหม่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนนะคุณอาจจะมีการประเมินมีการโยกย้ายมีการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่ๆนะคะในช่วงนี้ถ้าเกิดชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่อยู่ในช่วงของการสอบการแข่งขันความสำเร็จมันมีชัดเจนนะคะคุณอาจจะสอบผ่านสอบได้หรือถ้าต้องแข่งขันและเปรียบเทียบกับใครก็มีเกณฑ์ที่จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรเจอกับบททดสอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะและในขณะเดียวกันค่ะดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายเนี่ยดาวพระพุธมาได้รับตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปี คือเป็นทั้งเกษตราธิบดีและเป็นทั้งมหาอุดค่ะ จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆในระยะเวลานี้ อาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การติดต่อ การพบปะผู้คน หรือเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศก็ได้นะคะ ซึ่งในแง่มุมที่ได้ไปเกี่ยวข้องกับทางต่างประเทศหรือทางไกลเนี่ยมันก็จะให้ความสำเร็จและราบรื่นดีด้วยเช่นกันค่ะ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องของการถูกจับจ้อง การถูกจับผิด มีคนเพ่งเล็งคุณอยู่นะคะ ในระยะนี้ถ้าคุณทำอะไรผิดกฎผิดระเบียบนะ หรืออาจจะไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทาเนี่ยมันจะมีคนเล่นงานคุณได้ง่ายๆเลยนั่นเองค่ะ ก็ต้องรอบคอบให้มากนะคะ ดูที่การกระทำของเราเป็นหลักนะ ในช่วงนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้เฉิดฉายเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ถ้ามีโอกาสในการแสดงผลงานก็ต้องลงมือทำให้เต็มที่ ถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่ป้อนงานให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสคุณก็รีบคว้าสิ่งนั้นเอาไว้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูตามความเหมาะสมและความถนัดของตัวเองด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้ข้องเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนา อาจจะได้ไปร่วมงานที่มีพระหรือว่ามีนักบุญอยู่ในนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชนะคะ งานสีดำงานศพอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปพบไปเจอหรือว่าไปร่วมงานเหล่านี้นั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ไม่ได้ไปร่วมงานเหล่านี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปศึกษาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการปรับจิตปรับใจ ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการสมาธิภาวนาหรือเข้าใกล้กับธรรมะมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้ค่ะชาวลัคนาราศีมังกรคะ คุณยังมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์ที่ทางด้วยนะ ท่านใดที่เป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนนะคะ เป็นโบรกเกอร์นะคะ คุณจะทำกำไรหรือว่ามีค่าคอมมิชชั่นจากงานของคุณได้ดี ดาวพระพุธโดดเด่นแบบนี้งานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การเจรจาการต่อรอง การพบปะ การเข้าสังคม การ present จะให้ลาภผลที่ดีเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงคนที่ไม่ได้เป็นนายหน้า แต่ว่าอาจจะมีที่ทางแล้วคุณต้องการขายก็มีโอกาสที่จะขายได้นะคะ หรือบางคนอยากจะปล่อยเช่า ก็มีคนที่สนใจอยากจะมาเช่าคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ใช้บ้านใช้สถานที่อยู่อาศัยนะคะ สร้างเงินสร้างทองให้กับตัวคุณ ช่วงนี้บ้านนำโชคนำลาภมาให้นะ บางคนใช้บ้านเป็นออฟฟิศนะคะ เป็นสำนักงาน เป็นร้านค้า ใช้บ้านเป็นครัวในการทำอาหารขายต่างๆนานาก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะมีความโชคดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์เข้ามาอย่างที่สมัยบอกไป แต่มันก็ต้องแลกมากับความท้าทายอะไรบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเช่นเดียวกันค่ะ ในจังหวะที่ดาวคู่ศัตรูโคจรมาเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์ที่เล็งกันกับดาวพระเสาร์หรือดาวพระอังคารที่ทำมุมตรีโกณกันกับดาวพระเสาร์มันจะเป็นช่วงที่ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเจอกับของเสียของพัง เจอกับเรื่องราวของความเสียหาย เจอกับการกระทบกระทั่ง พูดจาส่อเสียดเสียดสีกัน มีความขัดแย้งกันกับคนรอบข้างคนใกล้ตัว คุณต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีด้วยนะคะ รวมไปถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะ อาจจะเป็นตัวคุณที่เจ็บไข้ไม่สบายเป็นหวัดเป็นไข้เจ็บคอ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นคนใกล้ตัวของคุณนั่นเองค่ะ ในระยะนี้นะคะ การใช้ปากใช้วาจาให้เน้นไปที่เรื่องของการทำงาน แต่อย่าพยายามไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร อย่าพยายามไปพูดถึงคนอื่นในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ มันจะมีคนเอาเราไปพูดต่อหรือว่าเรื่องราวไม่ดีเหล่านั้นอาจจะมากระทบที่ตัวคุณเป็นไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรในระยะนี้ต้องดูแลลูกหลานให้ดีนะ บุตรบริวารลูกหลานอาจจะมีเกณฑ์นำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่เขาเจ็บไข้ไม่สบาย หรืออีกประการหนึ่งเป็นช่วงที่คุณห่างไกลจากลูกหลาน เขาต้องไปเรียนที่ไกล หรือว่าเขาต้องเดินทางไกลในช่วงนี้ หรือถ้าคุณไม่ได้มีลูกหลานที่ต้องเป็นห่วง แต่มีบริวาร บริวารอาจจะทำงานไม่ถูกใจคุณ หรือคุณอาจจะขัดแย้งกับบริวารก็เป็นไปได้ค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร นี่ก็เป็นภาพดวงชะตาโดยภาพรวมนะคะ ของครึ่งเดือนแรก ในเดือนตุลาคมนับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมค่ะ อย่างไรก็ตามสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ